รู้จริงเวี่ย แกอยู่ที่นี่จริงๆด้วย เธอมีอะไรกับฉันอีก วันนี้มันวันอะไรเนี่ย ทำไมถึงได้เจอแต่คนที่ไม่อยากเจอ ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอว่าฉันมาทำไม ก่อนหน้านี้ฉันเตือนแกไปว่ายังไง ฉันบอกให้แกอยู่ห่างจากซางหยวนหน่อย แต่แกทำยังไง เมื่อไหร่จะเลิกตื้อเขาสักทีนางหน้าไม่อาย หยุดพูดเลยนะ ใครถือว่าซางหยวนไม่เลิก เธอช่วยเบิกตากว้างๆดูให้ดีด้วย ฉันพยายามอยู่ให้ห่างจากพวกเธอแล้ว แต่ถ้าเธอจะบ่นว่าไปทำกับวัวซางหยวนดีกว่านะ นางสารเลว ถ้าฉันควบคุมวัวซางหยวนได้ ฉันจะมาหาแกทำไม นางนี่ต้องทำเยาะเย้ยฉันอยู่แน่ๆ นางตัวดีฉันจะสั่งสอนแกให้เข็ด ใครให้เธอลงไม้ลงมือ เอ๊ะ ฮัวซังหยวน ซังซังหยวนนายอยู่ที่นี่ได้ยังไง เกี่ยวอะไรกับเธอ ฉัน ฉันเป็นคู่หมั้นของนายนะ ทำไมนายถึงอยู่กับผู้หญิงคนนี้อีกแล้ว อีกแล้ว เมื่อก่อนฉันเคยอยู่กับหลินว่านไปเหรอ แย่ละสิ เผลอหลุดปากจนได้ เปล่าเราไม่รู้จักกัน ไม่เคยเจอกันด้วย หลินว่านไปคุณ <laughs> เฮนั่นพูดถูก ซังหยวนฉันแค่โมโหมากไปก็เลยพูดผิดเท่านั้นไปกันเถอะ ฉันกำลังจะไปเยี่ยมคุณลุงอยู่พอดี นายไปส่งฉันหน่อยนะ ต้องรีบพาซังหยวนออกจากที่นี่ ให้เขาอยู่กับนางนั่นมากกว่านี้ไม่ได้ ผู้หญิงคนนี้ต้องมีเรื่องปิดบังฉันไว้แน่นอน ฉันต้องตรวจสอบให้รู้เรื่อง ฉันไปละ หลินหวานไปนับว่าแกยังรู้ตัว ฉันจะบอกให้นะ งานเลี้ยงคืนพรุ่งนี้ วัวลู่สองตระกูลจะคุยกันเรื่องงานแต่งของฉันกับซางหยวนแล้ว เพราะงั้นแกช่วยอยู่ห่างจากซางหยวนหน่อย เพราะเขาเป็นของฉันได้แค่คนเดียว เธอเป็นใครมาจากไหน ทำไมฉันต้องทำตามที่เธอบอกด้วย แก แกกล้าพูดกับฉันแบบนี้เหรอ ยังไม่รีบไปอีกว่าซางหยวนของเธอไปไกลแล้วนะ แกค่อยว่าก่อนเถอะ หลินหวานไป ฉันจะคอยสั่งสอน แค่แค้นวันหลัง ลู่จิงเวียจะแต่งงานกับฮั่วซางหยวนแล้ว แบบนี้ก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้ลบฮั่วซางหยวนออกไปจากชีวิตฉันโดยสิ้นเชิงสักที ให้คนตรวจสอบเรื่องหลินหวันไป ฉันต้องการข้อมูลในอดีตทุกอย่างของยายนั่น โดยเฉพาะเรื่องความรักความสัมพันธ์ครับ ซางหยวนนายรอฉันด้วยสิ อย่าเดินเร็วนักสิ จะรอกันหน่อยก็ไม่ได้นะ รอทำไมต้องรอเธอด้วย ค่อยได้กลับบ้านพร้อมกันไง ซางหยวนฉันเพิ่งบอกไปเองนะว่าจะไปเยี่ยมคุณลุง แล้วคุยเรื่องแต่งงานของเรา โทษทีนะ แต่ฉันไม่ได้ไปทางเดียวกับเธอ เธอไปเองเถอะ อะไรกัน ซางหยวนนายไม่ได้กลับบ้านเหรอ ถ้างั้นนายจะไปไหน ซางหยวน ออกรถครับ ว้าย โอ้ ให้ตายสิ ซางหยวนเมินกันขนาดนี้เลยเหรอ ต้องเป็นเพราะนางหลินหวันไปแน่ๆ เพราะนางนั่นคนเดียวเลย แต่ไม่เป็นไร งานเลี้ยงในคืนพรุ่งนี้ฉันจะทำตามแผนของแม่ พอข้าวดิบกลายเป็นข้าวสุกแล้วยังต้องกลัวอีกเหรอว่าเขาจะไม่แต่งกับฉัน นี่ซางหยวนเมื่อวานหลังฉันกลับไปแล้ว แกกับยายประกาศขาวเป็นยังไงกันบ้าง แกได้ส่งยายนั่นกลับบ้านหรือเปล่า แล้วเกิดอะไรขึ้นที่บ้านยายนั่นด้วยไหม ผมไม่ได้ไปส่งครับ เพราะจู่ๆลู่จิงเวียก็โผล่มา อะไรนะ ผู้หญิงคนนั้นเป็นกาวตาช้างหรือไง ถึงได้เที่ยวเกาะติดคนอื่นไม่เลิกสักที นี่เล่นตามไปถึงร้านอาหารเลยเหรอ ฉันว่ายายนั่นคงยากอยากขึ้นเตียงแกใจจะขาดแล้วละมั้ง ซางหยวน คุณป้าก็รออยู่ด้วยเหรอคะ เออยายสำคัญตัวผิดโผล่มาอีกแล้ว อย่าเลยนะคุณหนูลู่ คุณยังไม่ได้เป็นคนของสกุลกู้ อย่าเรียกฉันว่าป้าเลย เออเออค่ะคุณอ้ว อ้วหลงหมายความว่ายังไง ทำไมต้องทำเย็นชาใส่ฉันด้วย เอาใจยากสมัด แหมเซียวหลง จิงเวี่ยก็เป็นคู่หมั้นของซางหยวนแล้ว อีกไม่นานก็จะกลายเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว อ้อ หลายวันก่อนฉันได้เจอกับพระรูปหนึ่งเขาแนะนำว่า งานแต่งของซางหยวนกับจิงเวี่ย จัดงานเร็วดีกว่าช้า แล้วปีนี้ก็มีฤกษ์ดีๆหลายวันด้วย พระที่ไหนเหรอคะ คงไม่ใช่นักต้มตุ๋นอะไรใช่ไหมคะ ซางหยวนแกว่าไง ครับหลายวันก่อนผมก็ได้เจอพระรูปหนึ่งเหมือนกัน เขาบอกว่าปีนี้คู่ควรกับการจัดงานศพ ควรหลีกเลี่ยงงานแต่ง เหมาะกับจัดงานศพ หลีกเลี่ยงงานแต่ง แต่งเรื่องเลียนแบบ ว่าว่าไงนะว่าซางหยวน รู้จักพระที่ไหนมามั่วเอามากกว่า เด็กบ้า แกพูดอะไรของแก พ่อ ฉันว่าพ่อหลวนพูดถูก แกก็อายุไม่น้อยแล้วควรจะแต่งงานกับจิงเวี่ยได้แล้ว คุณลุงหนูไม่รีบหรอกค่ะ จะรอนานแค่ไหนก็ได้ค่ะ เพราะยังไงถ้าไม่ใช่ซางหยวนหนูก็ไม่แต่งค่ะ ยายจิงเวี่ยลำบากเธอเลยนะ ต้องรอคนเดียวตั้งหลายปี ทั้งที่เจ้านั่นควรจะตกแต่ง เป็นฝั่งเป็นฝากับเธอตั้งนานแล้ว พี่อ้วจิงเวี่ยกับซางหยวนก็มั่นหมายกันมาตั้งหลายปีแล้ว การงานของซางหยวนก็ไปได้ดี น่าจะแต่งงานได้แล้วนะคะ จะให้จิงเวี่ยรอไปถึงเมื่อไหร่กันคะ นั่นสิ ควรจะทำให้เป็นเรื่องเป็นราวสักที ซางหยวนแกว่ายังไง ขอโทษนะครับ ผมขอไปทักทายกับคู่สัญญาของบริษัทก่อนนะครับ แกแกว่าไงนะไอ้เด็กเวรแหมพี่ใหญ่นี่มันงานเลี้ยงธุรกิจไม่ใช่งานเลี้ยงเร่งงานแต่งนะคะ ซางหยวนจะไปคุยงานก็เป็นเรื่องปกติไม่ใช่หรอเฮียดูท่าเร่งเราจะไม่มีประโยชน์คงต้องทำตามแผนแล้วล่ะ ค่ะแม่ ไม่นึกว่าลุงว่าจะออกหน้าช่วยเร่งเร้าซางหยวนด้วย เพราะฉะนั้นแผนต่อจากนี้จะต้องสำเร็จ พ่อเคยบอกว่าฉันรักลู่จิงเวี่ยมาตลอด เยนั่นคือคู่หมั้นที่ฉันยอมรับ แต่ฉันรู้ตัวดีว่าไม่ได้รู้สึกอะไรกับเยนั่นเลยสักนิด ตั้งแต่ที่ฉันความจำเสื่อมมา รู้สึกว่ามีแค่หลินหวานเพียงคนเดียวที่ฉัน ซางหยวน ลู่จิงเวี่ย ซางหยวนฉันขอโทษนะ เพราะคุณแม่กับคุณลุงใจร้อนเกินไปแท้ๆ ที่จริงจะจัดงานเมื่อไหร่ฉันก็ไม่รีบหรอก เพราะฉันรู้ว่าในใจนายมีฉันเสมอ ลู่จิงเวี่ย เอาน่ะ เดี๋ยวฉันจะไปคุยกับแม่และคุณลุงเอง แต่ว่านายคงไม่รังเกียจฉันถึงขั้นไม่ยอมชนแก้วด้วยหรอกใช่ไหม อืม <coughs> ดีมากซางหยวนดื่มแก้วนี้แล้วเรื่องต่อจากนี้ก็ง่าย